สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับรายวิชาทัศนศิลป์ค่ะ วิชาทัศนศิลป์ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของการวิจารณ์งานศิลปะค่ะ ในการวิจารณ์งานศิลปะนะคะ คือการแสดงออกด้านความคิดเห็นต่อผลงานศิลปะของศิลปินที่สร้างสรรค์ขึ้นมาค่ะ โดยที่ผู้วิจารณ์นั้นจะให้ความคิดเห็นตามหลักเกณฑ์และหลักการทางศิลปะค่ะ ทั้งในด้านสุนทรียศาสตร์ และสาระอื่นๆ ด้วยหลักการหรือการแสดงออกทางอารมณ์ เพื่อให้ได้ข้อคิดนำไปปรับปรุงพัฒนาผลงานศิลปะ หรือใช้เป็นข้อมูลในการประเมินตัดสินผลงาน และเป็นการฝึกวิธีการดู การวิเคราะห์ การเปรียบเทียบ ให้เห็นคุณค่าในผลงานศิลปะชิ้นนั้นๆ ค่ะ ในการวิเคราะห์วิจารณ์ผลงานศิลปะนั้น คุณสมบัติที่ผู้วิจารณ์แสดงความคิดเห็นต่อผลงานศิลปินนั้น ข้อแรกก็คือ ควรมีความรู้เกี่ยวกับศิลปะ ทั้งศิลปะประจำชาติ และศิลปะสากลค่ะ ข้อที่ 2 ควรมีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะ ข้อที่ 3 ควรมีความรู้เกี่ยวกับสุนทรียศาสตร์ ช่วยให้รู้แง่มุมของความงาม ข้อที่ 4 ต้องมีวิสัยทัศน์กว้างขวาง และไม่คล้อยตามคนอื่นค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ กล้าที่จะแสดงออกทั้งที่เป็นตามหลักวิชาการ และตามอารมณ์ความรู้สึก และประสบการณ์ของผู้วิจารณ์เองค่ะ สำหรับแนวทางในการวิเคราะห์และประเมินคุณค่าของศิลปะนั้น ด้านแรกนะคะ คือด้านของความงามค่ะ ในด้านของความงามนี้จะเป็นการวิเคราะห์และประเมินคุณค่าในด้านทักษะฝีมือ การใช้ทัศนธาตุทางศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นจุด สี เส้น พื้นผิว รูปร่างรูปทรง หรือการจัดองค์ประกอบศิลป์ว่าผลงานชิ้นนี้แสดงออกทางความงามของศิลปะ ได้อย่างเหมาะสมสวยงาม และส่งผลต่อผู้ดูให้เกิดความชื่นชมในสุนทรียภาพเพียงใด ลักษณะที่แสดงออกนั้น ความงามของศิลปะจะมีความหลากหลาย แตกต่างกันออกไปตามแต่รูปแบบของแต่ละยุคสมัยค่ะ ผู้วิเคราะห์และประเมินคุณค่าจึงต้องศึกษาให้เกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ค่ะ ด้านที่ 2 ค่ะ แนวคิดในด้านของสาระ ในด้านสาระเป็นการวิเคราะห์และประเมินคุณค่าของผลงานศิลปะ ว่ามีลักษณะส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ตลอดจนจุดประสงค์ต่างๆว่าให้สาระเกี่ยวกับอะไรกับผู้ชม ซึ่งสาระเหล่านี้อาจจะเกี่ยวข้องกับธรรมชาติ สังคม ศาสนา การเมือง ปัญญา ความคิด จินตนาการ และความเพ้อฝันค่ะ ด้านที่ 3 ค่ะ ด้านอารมณ์ความรู้สึก เป็นการคิดวิเคราะห์ และประเมินคุณค่า ในด้านคุณสมบัติที่สามารถกระตุ้นอารมณ์ ความรู้สึก และสื่อความหมายได้อย่างลึกซึ้งของวัสดุ ซึ่งเป็นผลของการใช้เทคนิค แสดงออกทางความคิด พลัง ความรู้สึกที่ปรากฏลงบนผลงานศิลปะค่ะ และในการวิจารณ์งานผลงานศิลปะในขั้นต่อไปนะคะ ตอนนี้จะเป็นกระบวนการวิจารณ์งานศิลปะตามหลักการและวิธีการค่ะ ขั้นที่ 1 เป็นขั้นระบุผลงาน ระบุเป็นข้อมูลของผลงานค่ะ ข้อมูลที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นข้อมูลที่มีรายละเอียดพอสังเขปเพื่อให้รู้ว่าเป็นประเภทผลงานใด มีชื่อผลงานอย่างไร ชื่อศิลปิน มีขนาดเท่าไหร่ วัสดุที่ใช้ เทคนิค วิธีการ สร้างเมื่อปีพ.ศ.ใด และปัจจุบันนั้นตั้งอยู่ที่ไหน ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ขั้นพรรณนาผลงานนะคะ ขั้นนี้จะบันทึกข้อมูลที่เห็นเป็นภาพที่เกิดจากผลงานขั้นต้นว่าเราเห็นเป็นภาพอะไร เช่น ภาพคน ภาพสัตว์ ภาพทิวทัศน์ โดยที่ภาพเหล่านี้เนี่ยมีเทคนิคในการสร้างอย่างไรค่ะ ขั้นที่ 3 ค่ะ ขั้นวิเคราะห์ ขั้นนี้จะเป็นการดูลักษณะภาพรวมของผลงานว่าจัดอยู่ในประเภทใดค่ะ โดยที่เราจะพิจารณารูปแบบการถ่ายทอดว่าเป็นแบบใด สามารถจำแนกทัศนธาตุ การจัดองค์ประกอบศิลป์ออกจากภาพมาเป็นส่วนย่อย ให้เห็นว่ามีหลักการในการจัดภาพ การจัดองค์ประกอบศิลป์ มีความกลมกลืนกัน หรือมีความขัดแย้งกันอย่างไร ขั้นที่ 4 นะคะ คือขั้นตีความ เป็นการค้นหาความหมายของผลงานว่า ศิลปิน หรือผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ต้องการสื่อให้ผู้ชม ได้รับรู้เกี่ยวกับอะไรในผลงานของตนเอง เช่น สภาพปัญหา ชุมชน สังคม และภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ ขั้นที่ 5 ค่ะ ขั้นประเมินผล เป็นการประเมินผลคุณค่าของผลงานศิลปะนั้น จากการพิจารณาทุกข้อในเบื้องต้น สรุปให้เห็นข้อดี ข้อด้อย ด้านเนื้อหา และเรื่องราว การใช้ทัศนธาตุ หลักการจัดองค์ประกอบศิลป์ ทักษะฝีมือ และการถ่ายทอดความงาม เพื่อนำไปพัฒนาหรือตัดสินผลงานชิ้นนั้นค่ะ เรามาลองวิเคราะห์ตัวอย่างผลงานชิ้นนี้กันนะคะ ผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่าเกอร์นิก้าค่ะ เป็นผลงานของพาโบล ปิกัสโซค่ะ เราจะมาวิเคราะห์ตามหลักการที่เป็นแนวทางการวิเคราะห์ผลงานศิลปะกันนะคะ ขั้นที่ 1 ค่ะ ขั้นระบุผลงานค่ะ ภาพนี้ชื่อว่าเกอร์นิก้าค่ะ เป็นภาพเขียนขนาดใหญ่ที่สุดของพาโบล ปิกัสโซค่ะ มีขนาดของภาพคือ มีความกว้าง 3.5 เมตร ความยาวอยู่ที่ 7.2 เมตร เทคนิคของภาพนี้จะใช้สีขาว สีเทา และสีดำ ปัจจุบันเก็บไว้อยู่ที่บ้านของรูเดกองโซกุแตงที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ อันนี้เป็นขั้นระบุผลงานนะคะ ว่าผลงานชิ้นนี้ชื่ออะไร ใครเป็นเจ้าของผลงาน ตอนนี้อยู่ที่ใดและมีขนาดเท่าใดค่ะ ขั้นที่ 2 ค่ะ ขั้นตอนการพรรณนาผลงานค่ะ เรามาดูกันว่าผลงานภาพนี้มีแรงบันดาลใจอย่างไรค่ะ ปิกัสโซได้รับแรงบันดาลใจในการเขียนภาพนี้จากเหตุการณ์จริงเมื่อปีพุทธศักราช 2480 ค่ะ เกอร์นิก้าหรือชื่อภาพที่เขาได้ตั้งชื่อภาพนี้นะคะ เป็นเมืองเล็กๆอันสงบสุขในประเทศสเปน ที่ถูกเครื่องบินวางระเบิดจนย่อยยับ ความโกรธแค้นต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ถ่ายทอดออกมาในรูปแบบลัทธิคิวบิส โดยองค์ประกอบที่เกิดขึ้น จะเป็นเหลี่ยมเป็นสันทำให้เกิดความรุนแรง ความแตกแยก ภาพสิ่งมีชีวิตอันบิดเบี้ยวทำลายรูปทรงตามธรรมชาติที่มีอยู่บนโลก ซึ่งทั้งหมดเกิดจากการทำลายล้างของสงคราม สีที่ใช้ค่ะ เป็นสีขาว สีเทา และสีดำ บ่งบอกถึงความหดหู่จากสงคราม ในภาพมีสัตว์ต่างๆปรากฏขึ้น อาจหมายถึงสงครามครั้งนั้น ส่งผลกระทบไปทั่ว ไม่ว่ากับใครก็ตาม จะเป็นมนุษย์หรือจะเป็นสัตว์ 3. ขั้นวิเคราะห์ จากภาพเกอร์นิก้าค่ะ เราจะเห็นสไตล์การวาดมีลัทธิของคิวบิส โดยพิคาโซเนี่ยจะใช้สีขาว สีดำ และสีเทาเป็นสีหลัก แสดงให้เห็นถึงความหดหู่ ความเศร้า ความเสียใจ ในภาพเราจะเห็นภาพของสัตว์ เช่น วัวกระทิง ม้า ผู้หญิง เด็ก และอนุสาวรีย์ ซึ่งถูกตัดแยกออกเป็นชิ้นส่วนโดยให้มีช่องว่างระหว่างชิ้น ผู้หญิงที่อยู่ทางขวามือของภาพ ชูมือทั้งสองข้างขึ้นค่ะ ศีรษะหงาย กำลังส่งเสียงหวีดร้อง และกำลังวิ่งหนีจากตึกที่กำลังถูกไฟไหม้ ถัดมาจะเป็นภาพของศีรษะสตรีที่มีแขนชูตะเกียง เพื่อให้เห็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในเมือง เหนือตะเกียงจะเป็นภาพตาของพระเจ้าที่เห็นเหตุการณ์ต่างๆ ส่วนต่ำลงมาจากผู้หญิงคนที่สองเป็นภาพของผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่กำลังเดินอย่างรีบเร่ง และมีสีหน้าตื่นตระหนกด้วยความกลัว และทางข้างซ้ายมือของผู้หญิง จะเป็นภาพของม้าที่บาดเจ็บ ลำคอบิด ปากอ้ากว้าง บอกอาการบาดเจ็บด้วยการส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวด โดยปิกัสโซได้วาดม้าให้เป็นสัญลักษณ์ของทหาร ส่วนวัวกระทิง ซึ่งเป็นสัตว์ประจำชาติของสเปน แต่มีดวงตาเหมือนตาคน กำลังอ้าปากและมีลิ้นโผล่ด้วยความตกใจ เมื่อได้เห็นการสังหารผลาญชีวิตผู้คน ผู้หญิงที่อยู่ทางซ้ายของภาพกำลังหวีดร้อง โดยการอ้าปากกว้างและอุ้มลูกน้อยที่เสียชีวิตแล้ว บริเวณส่วนล่างของภาพ แสดงภาพของรูปปั้นทหารที่มือข้างหนึ่งยืดตรง และอีกข้างหนึ่งถือดาบหัก โดยที่รูปปั้นนี้ถูกทำลายจนแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย สัตว์กำลังส่งเสียงร้อง แสดงให้เห็นว่าสงครามทำให้ทหารและพลเรือนเป็นเหยื่อ ภาพแห่งความโกลาหล ความวุ่นวาย เวลาลูกระเบิดลง การหนีเอาชีวิตรอด ความเจ็บปวดยามสิ่งที่รักถูกฆ่า และความทารุณยามถูกฆ่า จึงสรุปได้ว่าเมื่อเกิดสงคราม ทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต จะถูกทำลายโดยไม่มีการยกเว้นค่ะ ขั้นที่ 4 ค่ะ ขั้นตีความ ในขั้นนี้ค่ะ ปิกัสโซเกิดความโกรธแค้นต่อเหตุการณ์นี้ จึงได้ลงมือเขียนภาพขนาดใหญ่ ขนาด 2.89 คูณ 7.82 เมตร ซึ่งถือว่าเป็นภาพเขียนแบบคิวบิสที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่เขาสร้างสรรค์ผลงานมาค่ะ องค์ประกอบเหลี่ยมสันของภาพทำให้เกิดความรุนแรงแตกแยก ภาพสิ่งมีชีวิตอันบิดเบี้ยวทำลายรูปทรงตามธรรมชาติที่มีอยู่บนโลก ซึ่งทั้งหมดเกิดจากการทำลายล้างของสงคราม จึงเป็นผลงานที่ให้ความรู้สึกปลุกระดมความรู้สึกของผู้ชม ให้มีความสำนึกต่อต้านความป่าเถื่อน และความโหดร้ายของสงครามค่ะ ขั้นที่ 5 ค่ะ ขั้นประเมินผล ภาพนี้เป็นจิตรกรรมยุคใหม่ ที่ใช้แสดงความรู้สึกต่อต้านสงคราม และต่อต้านการเมืองที่ใช้กำลังในการแก้ปัญหา จนทำให้โลกยอมรับว่า จิตรกรรมสามารถนำมาใช้ปลุกความรู้สึกชั่วดี ความรับผิดชอบ และการต่อต้านการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมได้ และไม่ว่าจะเกิดสงครามขึ้นครั้งใดในโลกใบนี้ ภาพเกอร์นิก้าชิ้นนี้ก็จะถูกมายกเป็นตัวอย่างในการต่อต้านสงครามอยู่เสมอมาค่ะ สำหรับแบบทดสอบในวันนี้นะคะ จากการที่เราเรียนเรื่องของการวิจารณ์ผลงานศิลปะกันไปแล้วนะคะ นักเรียนลองกลับไปทบทวนค่ะ และแบบทดสอบก็คือ ให้นักเรียนศึกษาวิธีการวิจารณ์งานศิลปะ และยกตัวอย่างผลงานศิลปะที่นักเรียนสนใจ วิจารณ์ผลงานตามวิธีการหลักเกณฑ์วิจารณ์งานศิลปะค่ะ นักเรียนสามารถสแกน QR code และทำแบบทดสอบภายใน QR code สามารถใส่ได้ทั้งรูป ใส่ได้ทั้งเนื้อหาในแต่ละขั้นตอน ลองทำแบบทดสอบกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ศิลปะไม่ได้สอนให้วาดรูปเป็น แต่สอนให้เรารู้จักการใช้ชีวิต อันนี้เป็นคติพจน์ของอาจารย์ศิลป์พีระศรีค่ะ การเรียนศิลปะนักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร แต่ละขั้นแต่ละตอน การคิดทัศนคติของศิลปิน ในแต่ละยุคสมัยที่จะสามารถดึงดูดใจผู้คน ดึงดูดใจสภาพของสังคมในยุคนั้น ให้มีการพัฒนาวิถีชีวิตของตนเอง สำหรับวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน